หาแผง ดี หนึ่ง กับ จี สอง ผมคิดว่าตัวนี้นะ ผมจะไม่ ไม่ตัดเส้นนะ ผมว่าคลีนคลีนเลย น่าจะสวยอยู่แล้ว แล้วติดดีคอเอา วิธีการตัดของผมนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ละเอียดอ่อน ปกติแล้วเขาจะให้ตัดข้างบนกันอย่างเงี้ย คือมันจะมีตัวนี้อยู่ใช่ไหม มันจะมี มันจะมีชิ้น ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นที่เชื่อมกับตัวโลหะ ไอ้โมเดล ผมอะเป็นคนอย่างนี้แหละ ผมจะตัดแบบตัดชิดเลย ชึบ ตัดแม่งชิดเลย มืออาจจะสั่นๆนะครับ เป็นของผมอย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร นี่แหละ แสงกูจะหมดแล้ว ผมก็จะใช้วิธีง่ายๆบ้านๆเนี่ยนะครับ มันยังเหลือเดือยอยู่ ผมก็จะตัดให้มันชิดเข้าไปอีก แล้วก็เอามือถูๆดูเว้ย ถ้าเกิดว่ามันเรียบแล้วก็ ก็พอ ได้หนึ่งละ ต่อไป ดีหนึ่ง กูต้องกอเยอะเลย กูดูทรงแล้ว ตัดแล้วดูดีๆนะครับ แม่ง อันนี้แม่ง ตัดผิดขึ้นมาไอ้เหี้ย เกลียวหวานเลย ไอ้หอย ไอ้หอยเคย ไอ้หอยรู้ดี ตอนที่มันตัดฐานน่ะ วันนั้นผมจำได้เลย ไอ้หอยซื้อเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเว้ย เพื่อนผม ไอ้หอย ซื้อ MG Freedom Freedom อะไรวะ เดี๋ยวนึกก่อน Freedom ทองปะวะหอย กูจำไม่ได้วะ Freedom ทองหรือว่า Freedom ธรรมดาวะ น่าจะ Freedom ทองนะ ซื้อมาแล้วประกอบวันเดียวเลยเว้ย แม่งประกอบภายในวันเดียว เพราะผมจำได้เพราะว่าอีกวันหนึ่งอะ เราจะไปชะอำกัน ไอ้หอยแม่งประกอบฐาน ประกอบฐานของ MG Freedom แล้วมันจะมีเดือยล็อกๆใช่ไหม เดือยที่มันไว้ล็อกๆว่าแบบไม่ให้ฐานอะ มัน มันหมุน แม่งไปตัดซะเรียบเลยเหี้ย พอมันไปตัดซะเรียบปุ๊บฐานแม่ง ตรงเกลียวฐานแม่งไม่มี พอเกลียวฐานแม่งไม่มี แม่ง แม่งแบบว่าแม่งล็อก ล็อกไม่อยู่ พอล็อกไม่อยู่แม่งเกิดอะไรขึ้น ล็อกไม่อยู่ปุ๊บ แม่งเลยต้องเอากาวมาติดไอ้เหี้ย พอผมผมต้องแวะไปหามันก่อน ผมก็ไปบ้านมันมั้ง เนี่ยครับแปลงเอาไว้ปลัด ปลัดปลัดลัด <laughs> พอผมไปบ้านมันมันก็ถามผมว่าทำไมกูประกอบแล้ว ทำไมกูประกอบแล้ว มันยึดไม่อยู่วะ ผมก็ขอดูหน่อย ผมก็เห็นแล้วว่ามันมีร่องที่มันเอาไว้ล็อก ปรากฏว่าแม่งแบบว่าไปตัดหมดเลย เป็นไง ไอ้เหี้ยแม่งยึดไม่อยู่ไอ้เหี้ยต้องเอากาวมาติด <laughs> โคตรตลกเลยไอ้เหี้ย อย่าโกรธกูนะเว้ย ต่อไปก็ E E สาม ไม่ได้เล่น Baldur's Gate เลย ประกอบได้แล้ว ประกอบสำเร็จแล้วจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเท่มากเลย เพราะว่า เราได้ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ gundam เนี่ยผมรู้สึกว่าจะขายมีราคาก็ต่อเมื่อเอาไปทำสีสวยๆนะ แต่ว่าถ้าต่อดิบนะ ราคาตกเลย gundam จะขายได้ราคาดีเนี่ย ก็ต้องอยู่ในกล่องนะ แบบไม่ประกอบ ชิ้นมันเล็กนะครับ ต้องดูดีๆ แม่งเล็ก ประกอบแล้วราคาร่วงทันที เดี๋ยวแป๊บ ต้องใช้ตะไบหน่อย ตะไบแถมเนี่ย ตะไบของ ของที่ซื้อเนี่ย ที่มันแถมมากับ ตัว แผงตัดเนี่ย ไม่ใช่แผงแผงตัด ตัวที่มันแถมมากับไอ้เนี่ย ผมไม่ค่อยใช้แม่งหรอก เพราะว่ามันไม่ค่อยละเอียดว่ะ ผมดันเอาตะไบแม่มาใช้ ตะไบแม่ ติดปากเรียกตะไบแม่ มันละเอียดกว่าอีกว่ะ จริงๆแล้วเขาให้ใช้กระดาษทราย แต่ว่า ไม่อะ อันนี้แหละ มีอันไหน มีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น เรื่องหน้านี่ผมค่อนข้างซีเรียสที่สุด ถ้าเกิด แขนด้วนไม่ไม่มีแขนด้วนแต่หน้าหล่อนี่ยังโอเคกว่า เดี๋ยวหยุดก่อนดีกว่าแป๊บ นี่แหละครับทำไมแม่งต้องอายุสิบห้าขึ้นไอ้เหี้ย ขนาดกูจะสี่สิบแล้วไอ้เหี้ยกูยังดูไม่ค่อยจะออกเลย เนี่ยแม่ง part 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 นี้นะครับ โหไอ้เหี้ยแม่ง อันนี้ คืออันเนี้ยแม่งจะงงกันนิดนึง สำหรับผมนะ ผมงงนิดหน่อย เนี่ยเขายัดยัดด้านด้านด้านนี้ ไอ้ด้านมือผม ยัดด้านนี้เข้าไปก่อน ถูกไว้ ยัดเข้าไปข้างในก่อน ความสนุกของพวกนี้ก็คือการได้ประกอบเองนะ อันนี้แม่งด้านนี้แม่งเข้าเข้าสนิทเลย แต่ด้านนี้อาจจะมี เหลือบๆอยู่ อยากหน่อย สวยเลย มือสั่นหน่อย สวยเลย ข้างในมันเป็นกลไก เสร็จละหนึ่ง เหลือร้อย <laughs> ต่อไป เฮ้ย เอ ไม่ได้ประกอบนานจัด วุ่นวายกับหน้าแม่ง <laughs> เออยู่ไหนวะเฮีย ตอนตัดดูให้ดี เขาจะมีแจ้งเตือนในแผงว่าข้อควรระวัง สิบสอง สิบสี่ สิบห้า ตัวเนี้ยมันจะตัดนุ่มมากแต่หัวมันใหญ่ไปหน่อยนะ ไอ้จุดเล็กๆแม่งเข้าไม่ถึง ก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวเล็กอะช่วย บางคนก็ถ้าเป็นแผงที่เป็นแผงขาวเนี่ยเขาก็จะตัดเส้นบนแผงเลยนะ ส่วนผมก็ บางทีผมก็ตัดเส้นบนแผงมั่ง บางทีก็ ไม่ตัดข้างนอกเอา ประกอบเสร็จค่อยตัดอะไรแต่ว่าตัดก่อน หมายถึงว่าตัดออกมาจากแผงก่อน แล้วค่อยตัดเส้นบนชิ้น แล้วค่อยประกอบ จะจะไม่เลอะสำหรับผมนะ ถ้าทำงั้นจะไม่เลอะ ไม่ได้ตื่นกล้องหรืออะไรนะครับ ผมเป็นคนมือสั่นนะครับ เป็นคนมือสั่นมานานแล้ว ไม่รู้แก่ตัวไปแม่งจะเป็นยังไง ตาผมเนี่ยครับ คุณคุณตาผมเนี่ย เขามือสั่นแบบนี้ ตอนเขาแก่ ตอนนี้เขาเสียไปแล้ว ไปสบายแล้วครับ ก็ก่อนเขาแก่เนี่ย เขาสั่นกว่าผมอีก เขาสั่นแบบว่าสั่นเยอะมากครับ แล้วผมก็คงจะได้อันเนี้ยมาจากเขาเนี่ย เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ ผมจะบอก จะเล่าอะไรฟัง ตอนที่ผมประกอบโมเดล มาตลอดนะ ผมก็ ประกอบแบบนี้แหละ อันไหนแน่นไป อันไหนหลวมไป ผมก็ ผมก็ประกอบ และอันนี้แม่งมีอุลตร้าแมน อุลตร้าแมน เอ อุลตร้าแมนเอส ฟิกเกอร์ไลท์ อุลตร้าแมนเอสครับ ผม ประกอบ พอประกอบเสร็จปุ๊บ ผมขยับแขนมัน แม่งหักไอ้เหี้ย ขาไม่ใช่ขา ไม่ใช่แขน ขา ขาแม่งหัก เพราะว่ามัน มันเหมือนมันแน่นไป ทีนี้ผมก็มาดู ตอนแรกผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไร ไม่ได้ค่อยเชื่ออะไรมาก ผมก็มาดู ช่องทอยทิกเนี่ยแหละ ผมได้เทคนิคจากช่องทอยทิกเนี่ยเยอะมากเลยครับ เขาก็ พูดถึงเรื่องข้อต่อแน่น บางทีมันอาจจะทำให้ หุ่นน่ะ พลาสติกอ่ะ มันขาวได้ พลาสติกขาวก็คือพลาสติกที่มีความล้านะครับ พลาสติกเนื้อความ เนื้อพลาสติกมีความเครียดนะครับ พอมันมีความเครียด มันก็เกิดอาการว่ามัน มันจะหัก พอ พอหักแล้วก็ต้องมาซ่อมไง เรื่องของเรื่องอะ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้เพิ่มเข้ามาตาม ตามเขาแนะนำเลยนะ ก็คือวาสลีนครับ วาสลีนเนี่ยเราเอามาทา แล้วมันจะทำให้ พวกข้อต่อเนี่ยครับ มันประกอบง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ ไม่เสี่ยงหักด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูให้ดีว่าเฮียเราประกอบ ถูกหรือไม่ แล้วแล้วการทาวาสลีนเนี่ยดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาคุณสมมุติว่าคุณอยากจะแกะมาทำสีนะครับ มันก็จะแกะออกได้ง่ายกว่าง่ายง่ายไม่ทำให้พลาสติกเนี่ย มันขาววอกมันก็จะแกะง่าย ประกอบไปแน่นเลย แต่ว่าแกะออกง่ายก็ไม่ได้แน่นมากหรอก แต่อันเนี้ยก็คงไม่แกะแล้วแหละ แต่ผมอะ แบบมันหลอนไง เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้มาแล้ว แล้วมันแล้วมันหัก พลาสติกมันพลาสติก พลาสติกของบันไดเนี่ยมันดีนะเว้ย แต่ว่า พอเรายัดแรงหรือว่าอะไรอะมันไม่ได้ทนขนาดนั้นนะ ไม่ได้เหล็กกล้า ไม่ได้เป็นเหล็กกล้านะครับ ยัดแรงมากแม่งจะหักเว้ย เดี๋ยวนี้นะ แผง runner เนี่ยนะ มัน in undergate undergate เกือบหมดแล้วนะ undergate คืออะไร undergate ก็คือว่ามันจะแบบ เวลามันหล่อชิ้นส่วนมา พวกพวกชิ้น part พวกชิ้น part เนี่ยนะครับ ไอตัวตัวที่มันยึดติดกับตัวโมเดลอ่ะ มันจะอยู่ undergate หมายความว่ามันจะอยู่ในจุดจุดหลบต่างๆ แล้วพอเวลาอยู่ในจุดหลบต่างๆ แล้วเราตัดออกมาเนี่ยครับ แล้วประกอบเนี่ย มันจะมองไม่เห็น แต่พวกนี้มันเป็นโครงในนะ มันจะมันยังไงมันไม่เห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู เนี่ย อย่างเขาเนี่ย เห็นปะ undergate ก็คือว่าไอตัว ไอตัวจุดเชื่อมโมเดลเนี่ย ที่เอาไว้ตัดเนี่ย มันจะอยู่ใต้ มันจะอยู่ใต้จุด ใต้จุดโชว์ แล้วพอเวลาเราตัดมาเนี่ย อย่างอันนี้คง อันนี้มันก็อยู่ตามขอบเห็นปะ มันไม่ได้อยู่ใน มันไม่ได้อยู่ในแบบ อยู่บนเนื้องานเท่าไหร่อีกแล้วนะครับ ในยุคนี้นะ พอเวลาเราประกอบมัน ไอ้จุด จุดที่เราตัดแล้วมีรอยขาวมันก็จะหายไป มันก็ มันก็ดีอ่ะเนี่ยเห็นปะ ดูตรงนี้เนี่ย เนี่ย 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 มันจะอยู่จุดที่มันหลบ แล้วพอเวลาประกอบ ไอ้พวกจุดที่เราตัดมันก็จะหายไป มองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เขาทำงี้กันหมดแล้ว ก็ดี เนี่ยแหละครับ ประกอบโมเดลก็ มันมีคุณค่านะ ถ้า ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อแบบประกอบแล้วมัน มันไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ บอกไม่ถูกอะ ไม่ชอบอะ ตัวที่ผมชอบต่อให้แม่งมีขายแบบประกอบแล้วผมก็ไม่ซื้อนะ เพราะผมรู้สึกว่าประกอบอะดีสุด ประกอบอะมันเหมาะกับมันของมันทำมาให้เราประกอบอะครับ แต่ว่าอันนี้มันแล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนก็ไม่ได้มีเวลา แล้วบางคนก็ไม่ประกอบ เขาก็ชอบ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วแต่ความชอบ แต่ผมชอบประกอบ โอ้โห แค่นี้แม่งก็เท่แล้วอะ แม่งเป็นโครงไหนคนเหล็กชัดๆไอ้เหี้ย วาตารุเหล็กน้ำพี จริงๆแล้วแผงมันสวยชิบหายเลยเนี่ย มันตัดเส้นแม่ง ตัดดีๆเนียบๆหยอดหยอดลายอะหยอดลายหมึก เนียบๆนี่ก็งดงามเลยนะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าตัวนี้นะ ความรู้สึกผมของผมเองเลยนะ ผมอยากไม่อยากตัดเส้น อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไว้ มัน มันรู้สึกว่าอยากอารมณ์นี้สำหรับตัวนี้ผมอยากได้อารมณ์นี้ ผมไม่ทำสีนะ แต่ว่า อันนี้บอกไว้เผื่อใครมือใหม่อยากจะทำสีนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่า เขาไปดูเพิ่มนะครับ ควรไปดูเพิ่ม เพราะว่า ก่อนทำสีเขามีการใช้กระดาษทรายขัดผิวงานก่อนนะ อันดับแรกเลยคือแบบให้ ให้ผิวงาน ถ้าผิให้ผิวงานมัน มันหยาบ มันหยาบขึ้น พอมันหยาบขึ้นแล้วมันลงสีแล้วเนี่ย มันจะติดกับผิวงาน นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ขัดกระดาษ อ่า ถ้าเราไม่ขัดผิวด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับ เวลาคุณทำสีไปแล้วอะ ชิ้นโมเดลมันจะหนาขึ้นนะ แล้วเวลาคุณยัดประกอบงานนะครับ มันจะแน่นกว่าเดิม มันก็อาจจะหักได้นะครับ นั่นแหละครับ เขาเลยต้องใช้กระดาษทรายขัดผิวงานกันก่อน แล้วก็ต้องมีการกรีด กรีด กรีดย้ำจุด ใช้คัตเตอร์ ไม่ใช่คัตเตอร์ดิ ใช้ไอ้ใบมีดอะไรสักอย่าง อาร์ตไนท์อะไรพวกเนี้ย กรีดตามร่อง ร่องงาน เพราะฉะนั้นโมเดลชิ้นหนึ่งถ้าทำดีๆ ก็คงจะใช้เวลาค่อนข้าง จะเยอะอยู่ ประกอบโมเดลทีไรกูก็วางแม่งมั่วอยู่ตลอดเหี้ยต้องมาดูใหม่ทุกรอบ กูจำไม่ได้ แผงดูเหมือนจะมีไม่ค่อยเยอะนะ แต่แม่งชิ้นแม่ง ชิ้นแม่ง ชิ้นแม่งเยอะ มันน่าจะเยอะกว่า HG หน่อยเดียวเอง ก็เลยมันก็เลยคิดว่าประกอบไม่ค่อยยาก แต่สำคัญคือพื้นที่ทำงานนะครับ ต้อง ต้องมีพื้นที่การทำงานประกอบโมเดลอะไรพวกนี้นะ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดคุณไม่เคลียร์พื้นที่ในการทำงานให้ดีนะครับ มันจะงงนะ เวลาชิ้นส่วนหล่นนี่มึงหากันควักเลยนะไอ้เหี้ย นั่งนานๆแม่งก็เมื่อย ผมต้องเอาเบาะ เบาะรองนั่ง เนี่ยแหละ เบาะรองนั่งที่ไว้ออกกำลังกาย จุดประสงค์หลักจริงเอามาทำอย่างเงี้ย แต่กูใช้ออกกำลังกายบ่อยกว่านั่งทำไอ้พวกนี้อย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้นานๆทีของมันต้องใช้เงินทองซื้อนะครับ ถ้ามีปัญญาซื้อบ่อยๆก็คงดี ปัญญาซื้อมีซื้อไม่พอต้องมีเวลาด้วย <laughs> กับกำลังใจ กำลังใจในการทำ ประกอบโมเดล ทำตอนไหน ง่ายๆทำตอนอยากไม่อยากก็ไม่ต้องทำ แล้วเมื่อไหร่จะได้ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนอื่นก็มาทำแทนเองทำแทนตอนไหนก็ไปคิดเอา บางทีคนเรามีความสุขกับการซื้อมากกว่าการทำ <laughs> แต่ก่อนผมนี่ไม่ได้เลยนะ ซื้อโมเดล พราโมมาเนี่ย ซื้อมาเราต้องหาเวลาประกอบเลย มาพักหลังหลายเรื่องครับก็ ไม่เหมือนสมัยก่อน การทำงานพวกนี้อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมันเป็น hobby ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นงานอดิเรกทำแล้วต้องมีความสุขกับมันนะครับถ้าไม่มีความสุขก็ หยุดก่อนเลย โคตรหล่อไอ้เหี้ย หล่อเลย แป๊บเดียวแม่งหล่อเลยวะ นี่ยังประกอบไม่เสร็จเลย ประกอบหัวก่อนนี่แม่งทำให้เรามีกำลังใจนะ ดูดิ สวยเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ประกอบ สัญลักษณ์คูณสองคือทำสองอันได้พร้อมกัน แล้วถ้ามีสัญลักษณ์นี้ คือห้ามตัดมันเป็นสัญลักษณ์เตือนนะครับเตือนให้ระวัง ก่อนประกอบเนี่ยดูให้ดีว่าอย่าไปตัดอะไรเข้า เนี่ย เพื่อนผม เวลาเพื่อนผมอะไอหอยอะมัน เวลาประกอบนะครับผมอะเข้าใจอารมณ์ว่าวันเดียวอยากให้เสร็จเพราะฉะนั้นพอเวลาเราประกอบนานๆเข้าแล้วมันกลางคืนมันพอมันดึกลงเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะแบบว่าทำให้คุณน่ะ เหมือนตาลอยครับ มันเหมือนกับว่าสติสัมปชัญญะเรามันจะ น้อยลงเรื่อยๆอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะไม่ได้ว่าใครนะ นั่นแหละพอเวลาเขาให้ทำอะไรแล้วถ้าเกิดแบบ พอเราประกอบนานแล้วแบบมันสติสัมปชัญญะเราจะเลือนลางขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้เราพลาด ได้นะครับ ก็ ถ้าเกิดมันนานไปก็ให้เวลาตัวเองนะครับว่าควรพักบ้าง ถ้าไม่ใช่มืออาชีพ <coughs> หรือคนที่รู้เยอะๆจริงๆเนี่ย มันจะพลาดได้ ง่ายกว่า แล้วก็อย่าลืม เช่นเคย ซื้อมา น่าจะเกินแปดปีแล้วมั้งดูวันผลิต วันผลิตแม่ง ผมซื้อปีสองหนึ่งอ่ะ ตอนนี้แม่งจะหมดอายุแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย ปีนี้ปีอะไรวะ หมดอายุไปแล้วนี่หว่า <laughs> กูทาหน้าโคตรบ่อยเลย <laughs> เอาไว้ทาของเล่น ตอนโกนหนวดนะครับ ผมตอนโกนหนวดเนี่ยหน้ามันจะแสบ ผมเอาเนี่ยมาทา ไอ้เหี้ยหมดอายุไปตั้งแต่มกราแล้ว นี่ถ้าไม่ได้อัดแล้วมาดูดีๆนี่หมดอายุไปแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย กูยังใช้อยู่เลย ใช้หมด ตรงไหนที่มันต้องเป็นตัวขยับเขยื้อนหรืออะไรเนี่ยครับ ไอ้พวกนี้มันทำให้หล่อลื่นนะ มันลดความเครียดกับพลาสติกนะครับ และอย่างหนึ่งถ้าประกอบผิดนะมันถอดออกมาได้ด้วย พอทาวาสลีนแล้ว มันจะ มันยังแน่นอยู่นะ แต่ว่ามันขยับได้ง่ายนะครับ มันช่วยให้ขยับได้ง่าย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลวมนะ มันแน่นแต่ขยับได้ง่าย แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ผม ผมทำของผมเนี่ย แม่งเหมือนพวกรถสิบล้อเลยว่ะ ไม่ใช่รถสิบล้อ เหมือนกลไก Transformer เขาจะเตือนมาในแผงหมดทุกอย่าง ว่าต้องหันไปด้านไหน วิศวกร คนออกแบบ คนทำ แม่งโคตรวุ่นวายเลยนะ ผมมานึกย้อนกระบวนการการทำงาน แม่งเขาคงทำเยอะแหละ แต่ว่าแบบ พอเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบว่า ไอ้เหี้ยแม่งต้องทำแผงพวกนี้ยังไงให้เราอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายๆวะ ว่าแม่งวุ่นวายน่าดูเลย แล้วก็คงจะมีการทดลองประกอบว่าดูแผงนี้แล้วงงไหม คงจะมีการเทสงานให้คน มันเลยใช้เวลานานในการทำประกอบงงไหม แก้อะไรไหม พรูฟงาน เพราะงั้นถ้าเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ย แม่งก็แบบว่าคงจะแบบวืดจริงๆ เพราะมันซับซ้อนนะ เอาจริงนะ ขนาดโมจีนที่เป็นตัดประกอบเนี่ย ผมสั่งมายังไม่ได้ประกอบ Sniper Fox เนี่ย เขายังมีส่งไอเนี่ยแก้แผง runner มาให้เลยว่าที่บอกมาว่าประกอบอะไรยังไงอะแม่งบอกชิ้นส่วนผิดอะไรเงี้ย ผมก็ save ภาพเอาไว้ ยังไม่ได้ประกอบเลยเหี้ยไปเปิดไฟมา ตาจะบอดแล้วเนี่ย เปิดไฟแล้วดีขึ้นนะ ไฟห้องผมเป็นไฟสีเหลืองนะ เป็นไฟที่แถมมากับตอนซื้อบ้านเลยครับ แต่คนบ้าน ห้องน้องห้องข้างล่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟนีออนขาวหมดแล้ว มีผมอะยังไม่ได้เปลี่ยน สาเหตุที่ผมไม่เปลี่ยนเนี่ย อันดับแรกเลยคือประหยัดงบนะครับ อันดับสองเลยก็คือ ผมรู้สึกว่าเวลากลับมาจากที่ทำงาน หรือว่าเวลาอยู่ในห้องนอนคนเดียวหรืออะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนโรงแรมดิ <coughs> ไฟเหลืองเนี่ยผมไม่รู้ว่าที่ผมไปดูมาถูกไหมไฟสีเหลืองเนี่ยมันทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ แต่ว่าเวลาเราดูงานดูของดูอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีแสงขาว มันจะทำให้สีเพี้ยนนะ มันจะติดเหลืองไปหมดเลยครับ แต่ว่าผมก็ชอบเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกแบบผ่อนคลาย เหมือนผม พัก โรงแรมอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบ แต่ก่อนนะผมเป็นคนที่อยู่กับคนอื่นห้องรวมนะ อยู่กับพ่อ แต่ก่อนก็อยู่กันเป็นครอบครัว นอนห้องเดียวกันหมด พอผมก็นึกใฝ่ฝันมาตลอดว่า อยากมีห้องส่วนตัวมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วทีนี้พอผม มาอยู่บ้านหลังใหม่ก็ได้มีบ้านส่วนตัวห้องส่วนตัว คือผมอ่ะเคยไป company trip กับบริษัท แล้วทีเนี้ยห้องนอนอ่ะมันมีเศษ ผมเลยได้นอนคนเดียวเว้ย พอนอนคนเดียวแล้วแม่งแบบว่ามันรู้สึกแบบผ่อนคลายมากเลยอะเวลาเวลาไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ครั้งไหนอะเราไปเจอว่าเราได้อยู่คนเดียวครับ ผมรู้สึกว่าผมสบายมากเลย แล้วผมก็แบบเออ ไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวก็ไม่เลวเหมือนกัน แล้วก็ทุกครั้งที่ไปโรงแรมเขาจะใช้ไฟสีเหลือง มันรู้สึกผ่อนคลายแบบบอกไม่ถูก กลไกแม่งสุดยอดเลย โคตรเท่ พลาสติกหมดเลยนะเนี่ย ไอตัวนี้นี่แม่งทำเหมือนกับเป็นเหล็กแต่จริงๆไม่ใช่นะเว้ย แม่งเป็นพลาสติก แต่แม่งทำสีโคตรดีอ่ะ เหมือนเหล็กเลย เนี่ยต่อดิบก็สวยแล้วอ่ะ ว้าว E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  Sport is in the game. มันเหมือนสีทองเลยครับ แต่ไม่ใช่สีทอง มันเป็นพลาสติก สบายแล้วสำหรับคนต่อดิบจริง ถ้าอยากประกอบโมเดล กันพลานะครับ แบบแบบสวยเลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะ ซื้อ MG ขึ้นไปครับ ตัวใหญ่หน่อย มีพื้นที่เก็บหน่อย <laughs> มึง มันจะไปเห็นอะไรวะ ไอ้เหี้ย แม่งประกอบ แม่งมีสีทอง สีทองอยู่ข้างใน และไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ประกอบทับลงไปอีก กูจะเห็นสีทองยังไงวะ ไอ้เหี้ย มึงต้องเปิดขึ้นเหรอ หรือไงวะ โอ้เสียดายของชิบหายเลย โห สีทองแม่งอยู่ข้างใน โอ้ ตาย อุ้ย อีกแล้ว นี่ข้อ ปัญหาของมันก็คือไอ้แท่งขาวนี่แม่งชอบหลุดจากเบ้า ตลอด กรอกคอชอบหลุดจากเบ้า ปัญหาแรกอะ เสร็จสอง part อกไก่ กับหัว หัวหลิม <laughs> เดี๋ยวรอให้ประกอบให้เสร็จก่อน เดี๋ยวมาเริ่มแขนกันต่อ ครับ โอเค thank you ครับ ได้ยินแล้วจ้ากำลังไปจ้า หลานเรียกเตือนสองสัญญาณแล้ว ไฟเขียวไฟแดงแล้ว กินข้าวก่อนดีกว่า ค่อยว่ากันครับ <laughs> เยี่ย